โอเคก็ขอกล่าวสวัสดีครับหน้าจอผมก็สามารถเลื่อนได้แล้วแต่ยังไม่ได้ไปซ่อมแต่อย่างใดนะครับโอเควันนี้เราก็มาโปรโมทเซิร์ฟที่มีชื่อว่า ชื่อเซิร์ฟว่าอะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยว ดูเอาแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวผมไปตรงตัว A ก่อนตัว A คืออะไร นะฮะ อ๋อตัว A น่าจะเป็น เจ้าของเซิร์ฟนะครับ รองเจ้าของเซิร์ฟนี่ เฮลสุกุ๊กกิ๊ก YouTube นะครับ โอเคก็นี่ ก็ผู้ดูแลเซิร์ฟนะครับ แล้วนี่ นี่ยศอะไรยศดูแลเซิร์ฟนะครับ ไม่รู้อะไรนี่คือน่าจะ info ป่ะ info นะ ใช่ไหม อ๋อ info โอเค นะครับ ดูเลย info ของนี่หนึ่งห้ามให้ OP game mode ใครก็ตามใจและแบนอ๋อห้ามแจกของแจกเงินยกเว้น อ๋อห้ามต้องเว้น ห้ามแกล้ง player ห้ามให้ OP game mode แฟนตัวเอง เนี่ยมันคือกฎ info ห้ามขอ OP จนกว่า ห้ามคุย อะไรไม่รู้ ห้ามด่า ห้ามโปรโมทเซิร์ฟห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่นมาเซิร์ฟนี้นะครับ ห้ามขอของด้วยเงิน น่าใช่ โอเค ก็มันก็พอเล่นได้นะครับก็ไปตัว S น่าจะเป็น shop โอเค นี่ shop ฮะ ชุดเกราะ 1,000 นะครับก็มี diamond นะครับ diamond โอเค diamond ของฟรี แอปเปิล นะฮะ diamond บล็อกทอง iron ของฟรีไหมนี่ชิบหาย ของฟรีแม่งไม่มีโอเคช่างมันนะฮะโอเค เราไปดูส่วน warp นะครับตัว W นะฮะโอเค พากลัวกันเลยทีนี้นะครับพาทัวร์ warp zone warp home นะฮะ warp หาเงิน นี่ยังไม่มี นี่ยังไม่มีนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับโอ้ยแหลกเดี๋ยวผม นี่ก่อนโอเค ไปละต้องปิดตัวละโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย